มาครับพบกับ Dream Match ไต่บันไดชิงแชมป์แท็กทีมนะครับ Two Dudes with Attitude ปะทะ The Judgment Day นะฮะ เราเป็นฟินแบลเลอร์ครับ อ่ะ DDT Diesel สักหนึ่งที ปล้ำชิงเข็มขัด 2 เส้นนะครับ วันนี้ผมเอาเส้น SmackDown มา หลังกาใส่อีกหนึ่งที แล้วก็ขอยืดหน่อยมา
They have all the tools they need at their disposal. Power,
มาเราไปเอาบันไดกันดูครับ อุปกรณ์หากิน
And they function impressively well as a unit.
วันนี้ชิง SmackDown แชมป์แท็กทีมนะครับเส้นสีน้ำเงินแล้วก็
Stick to a always keep the upper
ชิงพร้อมกับ
inside the ring.
แชมป์โลกแท็กทีมของดีเซลและชอนไมเคิล
Sir.
เอาบันไดกระแทก
But how important
เอามาพิงไว้ตรงนี้กันครับ อย่าพึ่ง
It is crucial to be able to flex the same muscles clearing the field
เหวี่ยงดีเซลเอาไม่ไปทางบันไดว่ะ
in the area.
arm drag
Like defense from a
ข้างล่างอัดกันไปนะครับเดเมียนพรีส
defense in a
ปะทะชอนไมเคิล
star who can intercept
มาเราเอาบันไดไปเรื่อยๆ เอามาอีกหนึ่งอัน
instant. Before you know it, there could be bodies crashing everywhere.
เอาบันไดขึ้นไปก่อน อ่ะ เอาอีกอันหนึ่ง
Kidneys from behind.
เดี๋ยวไม่ครบหลักสูตร
That
นั้นเหวี่ยงขึ้นมาครับ เดเมียนพรีส
of this
เอาเดเมียนพรีสก้มเอาอะไร
just Big Daddy Cool doing
ที่มันบันไดมันพลาดตรงนี้ทำไงวะ
He's got a kendo stick.
มาเอาดาบเคนโดไป โอ้โห โดนถีบ
Time and time again.
โดยดีเซล
Behavior.
ลากคอมา
No respect
เหวี่ยง
there.
ตกไปตรงโน้นครับ ฝั่งนั้นยกขึ้น suplex
That had to have taken an incredible amount
ดีเซลชูมือ
on someone so much bigger.
ชูมืออะไรแล้วพี่ โอ้โหผมฟื้นตัวช้าว่ะ แล้วก็มาหลบมุมอยู่นี้ตกกล้อง ตกขอบภาพ อ่ะ ดีเซลลากไม่ได้ บิดกลับ DDT
Coming took advantage.
มา
Absolutely no
อยากได้บันไดที่มันพลาดตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาดาโอ้โหกำลังจะเอาดาบฮิโรตี นี่สวนได้ เอาถีบอะไร
Use it.
เฮ้ย คนละทิศคนละทาง
Each of those boots seem to get
โอ้โห โดนเล่นงานจับอะตอมิก ข้างบนพีซเตะหน้าชอนไปแล้ว อ้าว ดีเซลแตกครับ
floor you. And Diesel loses some advantage after
ฝั่งนั้นก็จัดการกันไป
Really sent a message there.
เอาบันไดไป
For some sort of
ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
underneath the ring.
เริ่มเคลียร์พื้นที่มา ดาบฮิโร่ต้องได้ใช้ ต้องได้ใช้ ตี อีก อ้าว ไม่โดน โอ้โห โดนกระแทก
And this one might be headed
คนกระโทกโดนกระแทกเลยแบบนี้ โอ้โห โดน backbreaker อีกหนึ่งที ซี่โครงแทบหัก จับ อ้าว ชอนโดนเหวี่ยงไปนู่นครับ ฝั่งนี้ผมโดน power bomb พีซมา clothesline ช่วยไปได้
Bombs that would shorten someone's career.
เก้าอี้ เก้าอี้ อุปกรณ์เสริมหลักสูตรระดับ basic
Is the attitude of a
พีซลังกาลงไปแล้ว
take risk with minimal
ตีเคลี้ยงถึงเปล่าวะ ถ้าเคลี้ยงจากบนเวทีไปได้ไหม เอาติดเชือก โอ้โห นั่นฝั่งนั้น superkick ครับ พีซจัดการหมดเลยเหรอเนี่ย
Shawn is in the zone and letting the opposition know it.
โอ้ย
He's trying to intimidate
วืด นี่อันนี้ไม่วืด แล้วก็กระโดดมาหักคอชอนไมเคิลพีทถีบซ้ำ
someone like that.
มาเอาเล็งดีเซลดีถีบ แหมมันมีปัญหากับการเล็งเหลือเกิน มาจัดการ signature เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้เปรียบนะฮะเอ้าชอนสวนได้ปะ พีทเสียเปรียบ เสริมแรงเอาจะวิ่งไปหาชอนโอ้โหโดน พีทเตะฝั่งโน้นแล้วผมถีบฝั่งนี้ มาผมต้องไปศึกษานี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันให้กดปุ่มเมื่อกี้ กด R2 กับ L1 มา นี่ไงฮะบันไดเขาเรียกว่าอะไรไซส์พิเศษ เอามาพาดไว้ตรงนี้กัน วันนี้เหยื่อจะเป็นใคร เราต้องเอาบันไดมาครับใช้ในการ โชว์ศักยภาพความผาดโผนของเราแล้วก็ชอนไมเคิลมาเหยื่อ จับ เวียงโดน reverse ครับโอ้โหอัดกับบันไดเอ้าบันไดนั้นล้ม เอาข้างล่างทำอะไรกัน ไม่ทันได้มองนะฮะดูแต่ข้างบน ชอนลอดบันไดไปแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลเหรอ ไม่ได้เราจะต้อง ล้มเลิกความตั้งใจไม่ได้ ตอนนี้เรารอแค่คนขึ้นมา เอาดีเซลมาครับ มาดีเซลก็ได้ตัวใหญ่ โอ้โห โดนสวน ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้นี่ reverse ได้เหมือนกันจับดีเซลมาต้องเอาไปเอาไอ้พีทมาขวางมาทางนี้ก็ได้ปะ เอาเหวี่ยงไปไม่ได้ครับชอนมา ไหลกระแทก ตกไปดีไปก่อน ตรงนี้ผมไม่รู้สึกว่าไม่น่าจะเดินไปได้นะบันไดมันติดเกิน มาโอ้โหอุ๊ยจะโดน Swiss Chin เกือบมาจับยกทุ่ม เมื่อกี้เกือบโดน Swiss Chin ต้องขยับบันได มาตรงนี้โอ้อันนี้ก็ไกลเกิน แป๊บนึงขอคำนวณนิดนึงโอ้โหโดนขย้ำ ต่อย จะได้โชว์ท่าป่ะวันนี้ เอาโดน neckbreaker อีกหนึ่งที พีทมาครับพีทจัดการท่าไม่ตาย จับยกขึ้น แล้วก็ทิ้งลงไปอะไรแล้ว
And go for that brass ring.
พีททำอะไรมาผมขอจัดการชอนแล้วกัน
Perfect positioning
ผู้สมควรแก่
Money.
โชว์นี้
Back to the ring. <laughs> What impact.
พีทขึ้นไปเลยครับ
Victory here, guys.
พร้อมกระโดดเหรอ โอ้กระโดดลงมาอีกเอ้ามันมาขัดท่าผม ไม่เป็นไรเอาใหม่ชอนบันไดอยู่ตรงนี้เวียงเรียบร้อยครับ เอารู้สึกบันไดไม่ว่างแล้วผมขึ้น turnbuckle แล้วกันเชือกเส้นที่3ลังกา moonsault เรียบร้อยครับโอ้โหได้ ฝั่งนั้นให้เพื่อนจัดการดีเซลไปก่อนได้ไหมวะ ได้ปะวะ เหมือนจะโดนบีบคอ
This is all about.
ช่วยพีทจัดการเอาเข็มขัดมา
Not above some mind games, it appears.
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ให้ เดี๋ยวเราเคลียร์ต้นทาง กระโดด เอ้าผิดจั่วลม เฮ้ยชอนมันกำลังจะ ขึ้นไป พีทรีบหน่อยพีทรีบหน่อย กระโดดลังกาใส่เรียบร้อยอันนี้ไม่พลาด เอาพีทเร็ว ดีเซลฟื้นแล้วครับ
Occurring ringside.
จากการดีเซลต่อเฮ้ยอย่าไปยุ่งนี่หักคอ อีกหนึ่งแต้มเร็ว อีกหนึ่งแต้มได้เปล่า เรียบร้อยครับโอ้โห The Judgment Day ชนะครับสรุปว่ามี6เส้นแล้วตอนนี้
Title defense.
แชมป์รอแชมป์ SmackDown แล้วก็แชมป์โลกแท็กทีม นี่ฮะชัยชนะของรุ่นใหม่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ